สวัสดีค่ะ เตยค่ะ ที่ปรึกษาด้านการขายของ ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ กัลปพฤกษ์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็น Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีด ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรงตัว C แบบใหม่นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าคำว่า Ford นะคะทำให้ตัวรถของเราดูโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างของเรามาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟโรดลบสิบแปด ค่ะทำให้ตัวรถของเราโดดเด่นแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับที่เหยียบด้านข้างนะคะ เป็นลายแบบใหม่ค่ะ ในตัวของ Next Gen ทำให้ตัวรถของเราโฉบเฉี่ยวค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ก็จะเป็นตัวเหยียบขึ้นด้านข้างของกระบะนะคะทำให้มันสะดวกสบายต่อการขึ้นด้านข้างมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูด้านท้ายกระบะกันนะคะ ด้านท้ายของเราที่เพิ่มมาในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ก็จะเป็นกล้องมองหลังค่ะทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้รถมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเป็นที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งในรุ่นเฉพาะของ เอ็กซ์ แอล ที ก็คือตัวท้ายกระบะกันชนด้านหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ที่โดดเด่นใน Ford เลยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้การขับขี่หรือก็การควบคุมการขับขี่ของเราง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ เป็นทรงสปอร์ตในรุ่นของ Next Gen ค่ะ โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้ว เพิ่มความทันสมัยให้กับตัว Next Gen มากยิ่งขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาในนี้ก็จะเป็นของตัว Wireless Charger ค่ะ การชาร์จโทรศัพท์นะคะ ในรถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และจะเป็นแอป Android Auto และจะเป็นตัวของ iOS นะคะ CarPlay ตรงนี้เชื่อมต่อแบบไร้สายยิ่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลย คือการเพิ่มระบบแอร์ด้านหลังห้องผู้โดยสาร ในรุ่นเดิมของเราจะไม่มีนะคะ ยิ่งทำให้ตัว Next Gen ของเราน่าซื้อน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นด้านหน้ากันนะคะ เป็นเจ้าของ Next Gen Ranger Wildtrak เอ็กซ์ แอล ที ง่ายๆได้วันนี้เพียงใช้เงินออกรถ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือจะรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจโทรมาสอบถามข้อมูลหรือสั่งจองกับเตยได้เลยที่ ศูนย์ หก สอง หก สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า วันนี้สวัสดีค่ะ